ครับ วันนี้เรามาแก้กัน ตัวนี้ ชุดเก่าใช้ไม่ได้ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากโก่งนะครับ ดังนั้นการแก้ของ พี่ช่างที่ผ่านๆมาแก้ผิดวิธีนะครับจะแก้ในลักษณะนี้ เพราะว่ามันจะนูน แล้วเราจะบีบตรงนี้แล้วมันจะโก่งนะครับ ในลักษณะที่ว่าบีบเดี๋ยวลองดูครับ ลองประกบดู อย่างเงี้ยเราจะแก้ลักษณะนี้ไม่ได้นะครับผม เป็นไม่ได้นะเราเปลี่ยนตัวนี้ใหม่นะครับมันจะเป็นซีลเหล็กนะครับ เราต้องเปลี่ยนใหม่ จะไปแก้การใช้อะไรไปพัน ใช้อะไรไปหุ้ม ใช้อะไรไปห่อนะครับ ไม่ได้นะครับ มันจะมีการขยายตัว มันจะโก่ง เนื่องจากมันหนาเกินนะครับอ่ะถอดออกมาเลยครับปึ๊บเนี่ย แก้แบบนี้ ไม่ค่อยผ่านนะครับผมไม่ผ่านนะครับ แก้วิธีนี้ เราต้องเปลี่ยนชุดใหม่นะครับ